ไลฟ์นี้ขึ้นอีกรอบหนึ่งเนาะ <coughs> ก็เป็นไลฟ์พิเศษนะ เป็นไลฟ์พิเศษ ก็ตามหัวข้อเลยว่า โรคห่านะ โรคห่าหรือว่าโรคระบาด โรคห่านี่ก็เป็นโรคที่ เป็นโรคระบบทางเดินอาหารนะครับ ที่ แบบ ถ้าใครติดโรคเชื้อโรคตรงนี้นะครับ ก็จะแบบขี้แตกนะ <laughs> ขี้แตกท้องร่วงนะ เป็นโรคท้องร่วงนะฮะ นะ <coughs> อย่างรุนแรงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่แบบว่าเรากินไอ้ของที่มันแสลงไอ้พวกมะขาม เรากินมะขามอ่อน แล้วขี้แตกอย่างเงี้ยเนาะเรากินส้มตำแล้ว ท้องร่วงขี้แตกแบบนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นโรคทางเดินอาหาร ไม่ใช่กินของแสลงแล้วขี้แตกนะ ก็ตอนนี้ก็เกิดระบาดที่ ประเทศเมียนมานะครับ นะ ทำไมต้องเกิดระบาดที่ประเทศเมียนมาด้วยล่ะ ก็ประเทศเมียนมาเนี่ย เขามีสงครามไง นะเขามีสงคราม นะ นะ มีศพนักรบมีศพ ศพนักรบอะนะ นะคนตุยอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้เผาไม่ได้ทำลายทิ้ง ก็ นอนตายเกลื่อนกลาดไปทั่วไม่ว่าจะเป็นใน บนบกหรือว่า บางทีก็โยนก็ตุยในน้ำอะไรประมาณนี้ก็โยนลงในน้ำด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ นะ ความสกปรกมันก็ต้องมีถูกไหม นะ ลำน้ำบอกว่าอย่างหนึ่งนะไปนี่เนาะ สัตว์ทั่วไปเนี่ยไม่เป็น พาหะ นะไม่เป็นพาหะนะ จริงๆเนี่ยถ้าเราศึกษาให้ดีเนี่ยนะ สัตว์ทั่วไปหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานสัตว์อะไรเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีก ครับ เป็นหนูอย่างเงี้ยเนาะเขาเรียกว่าหนูสกปรกนะที่เป็นพาหะอะไรประมาณนี้ที่ เราบอกอยู่ใช่ไหมว่า ในที่เราเรียน รู้ว่าหนูเนี่ยหนูแมลงอย่างเช่นไอ้พวกแมลงสาบ ไอ้พวกหนูท่อหนูอะไรเนี่ยเป็นพาหนะ เป็นพาหะ นะเป็นพาหะนะในการ เป็นพาหะเชื้อโรคเนาะ จริงๆเนี่ยนะ คนนี่แหละนะ คนนี่แหละนะ ตัวดีเลยนะเป็นพาหะ เป็นตัวนำเป็นพาหะเชื้อโรคจริงๆนะ จะอธิบายให้ฟังนะ <coughs> ว่าคนเนี่ยนะเป็นพาหะเชื้อโรค จริงไหม นะครับ สาเหตุที่ เรื่องแรกเลยนะ อย่าเอาโรคหาเลยโรคหามันเป็นโรคที่เป็น โรคสมัยโบราณไงเป็นโรคโบราณเนาะเป็นโรคโบราณ เอาโรคสมัยใหม่แล้วกันนะ อย่างเช่นโรคเอดส์อย่างเงี้ยนะโรคเอดส์เนี่ยนะ โรคเอดส์เนี่ยก็ มนุษย์เป็นพาหะนะฮะมนุษย์เป็นพาหะนะครับ นะ แล้วก็โรคโควิดอย่างเงี้ยนะ มนุษย์เป็นพาหะนะครับไม่ใช่สัตว์นะมนุษย์เป็นพาหะเลยนะแล้วก็ระบาดไปทั่วโลกระบาดได้เร็วมาก มนุษย์ อย่างคนเราเนี่ยโทษแต่ โทษแต่สัตว์ไม่โทษตัวเองนะโทษแต่คนโทษแต่สิ่งมีชีวิตอย่างอื่นไม่โทษตัวเองนะ มนุษย์นี่แหละนะเป็นพาหะ เป็นตัวที่จะ ก่อโรคระบาด นะมนุษย์นี่เป็นพาหะเลยนะ เอาที่จริงเอาจริงเลยนะมนุษย์นี่แหละมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเป็นพาหะเลยนะ จริงๆนะ โรคระบาดใหญ่ก็เอาอย่างเช่นที่เราปัจจุบันเนี่ยก็คือโควิดถูกไหมก็คือโควิด นะ ระบาดไปทั่วโลก ก็เป็นมนุษย์นะครับ สัตว์ไม่สามารถที่จะ แบบ ทำให้เชื้อมันระบาดได้ขนาดนั้นนะจริงๆนะ ตอนนี้ก็ <coughs> ที่เมียนมาเนี่ยก็มีสงครามแล้วก็ เกิดโรคหาขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันมี คนตายเยอะแล้วก็ คนตายที่ไม่ได้ เผาทำลาย นะไม่ได้กอบ ไม่ได้แบบว่า ประกอบพิธีทางศาสนา นะก็ปล่อยทิ้งตามป่าตามเขาตามริมแม่น้ำตามอะไรเนี่ยเนาะ ก็เลยเกิดโรคห่าขึ้นมา ก็ตอนนี้ก็ เข้ามาในรักษาไทยอีกแล้ว นะ คือต้องเตือนไว้ก่อนว่า เมียนมาเนี่ย จะมีแม่น้ำติดต่อกับไทยอยู่ถูกไหมครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นเอาที่ลำน้ำรู้ก็แล้วกันเนาะ แม่น้ำอื่นลำน้ำไม่รู้นะ อย่างแม่น้ำสารวินเนี่ยนะครับ มันก็ ไหลเข้าไทยนะ ไอ้พวกโรคห่าเนี่ย มันก็จะมาตามน้ำนั่นแหละนะมาตามน้ำไอ้พวกเชื้อโรคเนี่ย ถ้ามาตามน้ำเนี่ย มันจะอยู่ได้นานอยู่ เป็นเดือนๆเนาะอยู่เป็นเดือนๆนะ ตรงนี้นะครับ <coughs> ก็เตือนนะคนที่ ใช้ชีวิตอยู่ในแม่น้ำ นะแล้วก็หากินกับแม่น้ำนะว่า โรคห่าอาจจะติดมา นะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขไทยก็ยังไม่แบบ อะไรของมันนะ จริงๆเด้ ห้ามคนเข้าออกนอกประเทศ แต่น้ำเนี่ยน้ำที่มาจาก แม่น้ำที่ไหลมาจาก เมียนมาเนี่ยมันก็ไหลเข้าไทยถูกไหม นะมันก็ไหลผ่านไทยอยู่แล้วถูกไหมหลายจังหวัดด้วยนะจนกว่าจะถึงทะเลถูกไหม ทำไมไม่เตือนประชาชนของตัวเองล่ะ นะ อาหารการกินไม่ว่าจะเป็นปลาในแม่น้ำ ก็อาจจะแบบ ติดมีเชื้อโรคหามาด้วยมีเชื้อ อหิวาตกโรคมาด้วย ทำไมไม่เตือนล่ะ แปลก นะ แปลกจริงๆเลย รู้สึกเศร้าใจ จริงๆกับระบบราชการไทย ช้า ไม่ป้องกัน ไม่เน้นป้องกัน ไม่เตือนประชาชน ไม่ป้องกัน ต้องการอะไร สื่อมวลชนต้องการอะไร ต้องถามจริงว่าสื่อมวลชนไทยต้องการอะไรจากสังคมไทย ทำไมไม่บอกประชาชนล่ะ ว่า คนที่ติด ประเทศเมียนมาเนี่ย มีโรคห่าระบาด ประชาชนที่อยู่ ริมแม่น้ำ ที่หาปูหาปลา นะ อยู่ในแม่น้ำเนี่ย ควรจะทำยังไง ควรจะปรุงสุกไหม ควรจะ ระวังเนื้อระวังตัวยังไง เตือนชาวประมง เตือนคนที่หากินกับแม่น้ำ มีความจำเป็นต้องเตือนไหม รัฐบาลไทยทำอะไรอยู่ กระทรวงสาธารณสุขไทยทำอะไรอยู่